นะห่างหายจากการลงคลิป มานาน มาดูครับเนี่ย รถกระบะครับติดครับ ว้าจวดเลย นะดอกเดียวรู้เรื่อง นะ ว้าจวดเลย นะดอกเดียวรู้เรื่องนี่น้องหลุยครับน้องหลุย อ่ะแป๊บเดียวครับขึ้นละ m เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ มาแรงแบบนิ่มๆเลยครับ มาติดเลยครับผ่านฉลุยเลย โตโยต้าครับเนี่ย สวยๆครับ เมื่อกี้ติดหล่ม ตอนแรกผมนึกว่าจอดอะไรครับติดว่าโอ้โหครับ โอ้แจมครับคลาสสิกครับ โอ้จริง โอ้ดูครับดูโครงสร้างของรถรุ่น แรกๆฮะรุ่นเก่าๆอะเนาะ แข็งแรงครับดู โอ้แจ่มครับ ยังกระถ่ายมิวสิกดู เรียบร้อย ไปลงฝั่งนู้นครับ อ่ะนำมาฝากสมาชิกครับเป็นคลิปสั้นๆครับผม ทีมงานน้องหลุยน้องหลุย ห้าโมงกว่าแล้วเลิกงานแล้ว รถติดเมื่อกี้ครับจอดละ นี่ระยะครึ่งกิโลนะครับ นะซูมสุดๆจัดไป